สวนอาหารริมน้ำครัวลุงหนึ่ง ตั้งอยู่ริมแม่น้ำลพบุรี พิกัดบ้านคลองยายนุ่นหมู่ที่แปดตำบลงิ้วรายอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีอยู่ฝั่งเดียวกันกับวัดโพลอย บริหารงานโดยคุณฉัตรชัยคชภูมิเปิดบริการวันอังคารถึงวันอาทิตย์ สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาหยุดวันจันทร์ สวนอาหารริมน้ำครัวลุงหนึ่ง บริการอาหารตามสั่งหลากหลายเมนูประเภทอาหารจานเดียวมีให้เลือกอิ่มได้ในราคา สี่สิบถึงห้าสิบ บาทเช่นสุกี้ทะเลข้าวผัดราดหน้าผัดกะเพราข้าวหมูทอดกระเทียมข้าวผัดพริก ประเภทกับข้าวราคาเริ่มต้นเมนูละห้าสิบบาทเลือกสั่งได้ไม่ว่าจะเป็นต้มเป็นแกงเป็นยำเป็นผัดเป็นทอดเป็นนึ่งที่สวนอาหารริมน้ำครัวลุงหนึ่ง คุณจะไม่ผิดหวังในความอร่อยสะอาดถูกหลักอนามัย นอกจากนี้ที่สวนอาหารริมน้ำครัวลุงหนึ่ง ยังรับทำแกงหม้อในงานพิธีต่างๆอีกด้วย ติดต่อสอบถามจองความอร่อยโทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ห้า หรือ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า เก้า ศูนย์ หก สาม แปด เฟซบุ๊ก สวนอาหารริมน้ำครัวลุงหนึ่ง